สวัสดีค่ะ เด็กๆ กลับมาพบกับครูนิดในวิชาภาษาไทยพร้อมกับเจ้าขี้เซานะคะ ไม่เคยตื่นมาเรียนทันสักทีเลยสำหรับวันนี้ครูนิดจะพาเด็กๆไปทบทวนและชวนใช้คำที่มีตัวรึกับตัวรือนะคะ ว่าใช้อย่างไรและอ่านอย่างไรไปสนุกกันเลยค่ะ ทบทวนชวนใช้คำที่มีตัวรึกับตัวรือ เด็กๆคะสังเกตนะสองตัวนี้เป็นเสียงสระในภาษาไทยนะคะ ตัวรึจะหัวเข้าข้างในนะหางยาวแบบนี้ ส่วนตัวรือหัวเข้าข้างในหางยาวแบบนี้ และมีสระอาลากข้างยาวลงมาแบบนี้นะคะ จริงๆต้องเขียนลากให้ลงยาวนะ แต่ฟอนต์การพิมพ์มันไม่สามารถทำได้นะคะ เอาละค่ะเราไปดูและทบทวนกันค่ะ เด็กๆคะเริ่มจากตัวรึนะคะ หน้าตาเป็นแบบนี้ มันออกเสียงได้3แบบเลยค่ะ คือออกเสียงว่าริ รึ หรือเรอนะคะ ออกเสียงได้ทั้ง3แบบเลย เราไปดูกันค่ะว่าแต่ละแบบมันออกเสียงอย่างไรบ้างนะคะ สำหรับตัวรึที่ออกเสียงว่ารินะคะ นี่คือสระที่ออกเสียงว่าริ ได้แก่คำว่าฤทธิ์ค่ะเด็กๆฤทธิ์เช่นออกฤทธิ์สำฤทธิ์ฤทธิ์เดชนะคะคำว่าอังกฤษ อังกฤษเห็นไหมคะ ออกเป็นเสียงริ ต่อไป ทฤษฎี ทฤษฎี แปลว่า ข้อความต่างๆที่มันเป็นแนวทางความรู้นะคะ เรียกว่าทฤษฎี ต่อไป ตริน ตริน เหล่านี้คือตัวรึออกเป็นเสียงรินะคะ ไปดูกันต่ออีกค่ะ สระรึที่ออกเป็นเสียงรึนะคะ มีอยู่2แบบคือถ้ามันอยู่หน้าคำเลย มันจะออกเป็นเสียงรึ มีคำว่าฤดูนั่นเองนะคะ ฤดูร้อน ฤดูหนาวเห็นไหมคะ มันอยู่หน้าคำเลย มันออกเสียงเป็นฤ นอกจากนั้นถ้าตัวนี้ไปอยู่หลังคำใด ไปอยู่หลังพยัญชนะคอควาย นอหนู พอพาน มอม้า แล้วก็หอหีบ จะออกเป็นเสียงรึ ยกตัวอย่างเช่นคำว่า มันต่อท้ายตัวหอหีบจะออกเสียงรึก็คืออ่านว่าหฤทัยนะคะ หฤทัย เห็นไหมคะ มันออกเป็นเสียงรึ ต่อไปคะฤหาสน์ มันอยู่ตามหลังคอควายนะคะ อ่านว่าคะฤหาสน์ คำต่อไปค่ะ ตามหลังพอพานนะคะ คำนี้อ่านว่าพฤษภาคม เห็นไหมคะ พฤษภาคม ต่อไปค่ะ มันตามหลังมอหมา คำนี้อ่านว่ามฤตยูนะคะ มฤตยู ต่อไปค่ะ ตัวฤที่อ่านออกเป็นเสียงเรอ มีใช้อยู่คำเดียวเลยนะคะ นั่นก็คือคำว่าเลิกนั่นเองค่ะ เขียนแบบนี้นะคะ เลิก ไม่ยากเลยค่ะเด็กๆ ต่อไปเรามาดูสระตัวต่อไปนะคะ คือสระตัวที่ใช้ตัวรือ อย่าลืมว่าหางสระอายาวลงมาเท่ากันเลยนะคะ ยกตัวอย่างเช่นคำว่าฤาษีนะคะ ก็คือคนที่บำเพ็ญเพียรภาวนารักษาศีลอยู่ในป่านะคะ ใส่ชุดลายๆหนวดเคราสีขาวยาวๆนะคะ ฤาษีหนวดยาว เพราะฉะนั้นสระอาตัวนี้ลากยาวลงมาเท่ากันนะลูก เอาละเรามาอ่านทบทวนคำนะคะ ที่ใช้ตัวฤแล้วก็ตัวรือนะคะคำนี้อ่านว่าฤดูออกเสียงฤนะคะ พฤกษา อันนี้ก็ออกเป็นเสียงฤ คฤหาสน์อันนี้ออกเป็นเสียงฤค่ะ หฤโหด หฤโหดออกเป็นเสียงฤ อมฤต อมฤตอันนี้ออกเป็นเสียงรินะคะ กฤษณา กฤษณา อันนี้ออกเป็นเสียงริค่ะ ฤทธิ์ ฤทธิ์ อันนี้ออกเป็นเสียงรินะคะ ต่อไป เลิก เลิก อันนี้ออกเป็นเสียงเรอ มีอยู่ตัวเดียวเลยนะลูก เสียงเรอนะคะ เสียงเรอจะออกเป็นคำว่าเลิก มีใช้อยู่คำเดียวลูก และคำสุดท้ายลูก สระรือนะคะ ก็คือลากยาวลงมานะ อ่านว่าฤาษี ฤาษีนะคะ เอาละครูนิดจะให้เด็กๆมาช่วยกันเติมคำจากภาพนะคะ ต้องเป็นคำที่มีตัวฤหรือตัวรือนะคะ กติกาไปดูกันค่ะว่าคำแรกเป็นคำว่าอะไร เติมคำอะไรดีนะนะคะเด็กๆดูค่ะ ภาพนี้น่าจะเป็นคำว่าอะไรคะ กติกาคือต้องเป็นตัวฤกับตัวรือเท่านั้นนะคะ พร้อมนะคำนี้ ถูกต้องค่ะ เป็นคำว่าฤดูหนาวนะคะ เห็นไหมคะ อ่านว่าฤดู หัวเข้าข้างในนะลูก ต่อไปไปดูรูปภาพต่อไปกันค่ะ โอ้โห นั่งแบบนี้ใส่ชุดแบบนี้รู้เลยร้องอ๋อเลยคำว่า ถูกต้องค่ะคำว่าฤาษีออกเป็นเสียงรือนะคะ ตัวรือลากยาวลงมานะลูก ต่อไป ไปดูคำต่อไปกันค่ะ คำต่อไปโอ้โหบ้านหลังใหญ่มาก ไม่ใช่บ้านแล้วล่ะเนี่ย อันนี้เขาเรียกว่า อะไรคะ ลองทายสิ เป็นตัวรือกับตัวรือนะคะ ถูกต้องค่ะ เป็นคำว่าคฤหาสน์นะคะคฤหาสน์ออกเสียงฤนะคะคำนี้ ต่อไปไปดูต่อค่ะ โอ้โห ดูมีจักรราศีต่างๆ มีเวลาตกฟากก่อนที่จะมาทำพิธีแต่งงานจะต้องไปทำอะไรบางอย่าง ก่อนที่จะได้วันที่จะแต่งงานหรือวันที่จะขึ้นบ้านใหม่ออกรถใหม่อะไรก็ว่าไป เติมคำว่าอะไรดีคะ หลายคนร้องโอ้ยง่ายมาก มีใช้อยู่คำเดียวเลยคำนี้คือคำว่า ฤกษ์ดีนะคะ ออกเป็นเสียงเรอนะคะ ฤกษ์ดี ง่ายๆค่ะ อ่ะ ไปดูกันต่อค่ะเด็กๆ คำนี้ค่ะ โอ้โห ตาสีฟ้าผมสีทองน้ำตาลเลยนะคะเนี่ย แล้วเขาเขียนภาษาอะไรนี่เขาเขียนว่า Do you speak English นะคะ อันนี้น่าจะเป็นคำว่าอะไรคะลูก เยี่ยมมากค่ะ เป็นคำว่า ภาษาอังกฤษนะคะ คำนี้กฤษ ออกเสียงรินะคะ เอาละค่ะ เราจะมาเล่นเกมกันค่ะ มีอยู่ 5 ข้อนะคะ ข้อที่ 1 คำใดออกเสียงต่างจากพวก ต่างจากพวกนะ เด็กๆฟังนะคะ ข้อกอไก่ ทฤษฎี ทฤษฎี ขอไข่ฤทธิเดช ฤทธิเดช คอควาย ฤกษ์ดี ฤกษ์ดี เด็กๆว่าคำไหนออกเสียงต่างจากพวกคะ ถูกต้องค่ะ ที่ออกเสียงต่างจากพวกก็คือคำว่าฤกษ์นะคะ เพราะคำว่าฤกษ์ออกเป็นเสียง ขออภัยค่ะ ออกเป็นเสียงเรอ แต่ทั้งกอไก่และขอไข่ออกเป็นเสียงหรือออกเป็นเสียงรินะ โอ้วันนี้พูดผิดพูดถูก ลิ้นพันกันนะคะกอไก่และขอไข่ ออกเป็นเสียงริ แต่คอควายเท่านั้นที่ออกเป็นเสียงเรอนะคะ เพราะฉะนั้นที่ไม่เข้าพวกก็คือคอควายค่ะคำต่อไป คำใดออกเสียงต่างจากพวกอีกแล้ว จะรู้ได้ก็ต้องอ่านดูก่อนนะคะ คำนี้อ่านว่ากอไก่กฤษณา กฤษณา เด็กๆสังเกตเสียงนะคะ ขอไข่ฤดู ฤดู คอควาย พฤติกรรม พฤติกรรม ก็คือนิสัยการแสดงออกนั่นแหละ เรียกว่าพฤติกรรมนะคะ เอาล่ะ คำไหนออกเสียงต่างจากพวก ติ๊กตอก ติ๊กตอก ถูกต้องค่ะ ที่ต่างจากพวกก็คือคำว่ากฤษณา เพราะออกเป็นเสียงริ ส่วนฤดูออกเป็นเสียงรึนะคะ พฤติกรรมก็ออกเป็นเสียงรึ เพราะฉะนั้นที่ออกเสียงต่างจากเพื่อนคือกฤษณานะคะ ข้อที่ 3 ค่ะ คำว่าอังกฤษออกเสียงใด เด็กดูตัวรึตัวนี้นะ อังกฤษออกเป็นเสียงใด เสียงริ เสียงรึ หรือเสียงเรอ อังกฤษ ติ๊กตัก ติ๊กตัก ถูกต้องค่ะ คำว่าอังกฤษ ตัวรึตัวนี้ออกเป็นเสียงรินั่นเองนะคะ อังกฤษ เห็นไหมคะ ต่อไปค่ะ ไปดูข้อที่ 4 คำในข้อใดออกเสียงว่าเรอ คำไหนออกเสียงเรอคะกอไก่คฤหาสน์ ขอไข่พฤษภาคม ข้อควายฤกษ์ อันไหนออกเสียงเรอคะ อ๋อแล้วถูกต้องค่ะเด็กๆที่ออกเป็นเสียงเรอคือคำว่าฤกษ์นั่นเองนะคะนอกนั้นคฤพฤออกเสียงรึนะคะยกเว้นคำนี้ฤกษ์ออกเป็นเสียงเรอค่ะ คำสุดท้ายค่ะข้อใดออกเสียงรือข้อใดออกเสียงรือคะฤาษี ฤทัยฤดูกาลที่ถูกต้องคือ ออกเสียงรือคือคำว่า แน่นอนค่ะออกเสียงรือก็คือคำว่าฤาษีนั่นเองนะคะ เอาล่ะเด็กๆขาเปิดเล่มนี้นะคะคือเล่มทักษะภาษาหน้า 96 ค่ะเด็กๆเด็กๆจะได้ทำหน้านี้นะคะเขาบอกว่าให้เด็กๆระบายสีคำที่เขียนให้ถูกต้องค่ะมีอยู่3คำแต่ระบายเฉพาะคำที่เขียนถูกต้องเท่านั้นเด็กๆดูตัวอย่างค่ะคำว่าฤกษ์คำไหนเขียนถูกเอ่ยติ้งนองคำนี้เขาก็ระบายสีคำนี้นะคะต่อไปไปดูข้อที่1ค่ะฤดูคำไหนเขียนถูกคะฤดูติงติงติงที่ถูกต้องคือคำนี้ค่ะอันนี้ฤกษ์นะคะเฉลยฤดูคำนี้ค่ะไปดูข้อที่2ค่ะพฤษภาคมคำไหนเขียนถูกคำนี้ถูกไหม คำนี้ล่ะ คำนี้ล่ะเฉลยเด็กๆว่าคำไหนคะคำที่เขียนถูกต้องคือ พฤษภาคมเด็กๆก็ระบายสีคำนี้นะคะต่อไปดูข้อที่3ค่ะคำไหนเขียนว่าฤาษีได้ถูกต้องดูดีๆนะหัวเข้าหรือหัวออกนะคะเด็กๆว่าคำไหนเขียนคำว่าฤาษีได้ถูกต้อง เฉลยเด็กๆตอบได้ถูกต้องค่ะฤาษีเด็กๆระบายสีคำนี้นะคะแต่อย่าลืมลากหางตัวอายาวลงมานะลูกนะต่อไปข้อที่4ค่ะพฤหัสบดีคำไหนเขียนถูกต้องคะลูก ติงติงติงดูดีๆนะอย่าให้มันหลอกได้ เยี่ยมมากค่ะเด็กๆตาดีมากนะคะคำนี้ค่ะพฤหัสบดีเขียนได้ถูกต้องระบายสีค่ะ และข้อสุดท้ายนะคะคำว่าฤทธิ์ข้อไหนเขียนถูกต้อง คำว่าฤทธิ์ข้อไหนเขียนถูกต้องนะ เฉลยเด็กๆทำถูกไหมคะคำว่าฤทธิ์เขียนแบบนี้ค่ะเอาละค่ะนี่คืองานในเล่มแบบฝึกทักษะภาษาหน้า 96 นะคะระบายสีคำที่เขียนได้ถูกต้องและเด็กๆอย่าลืมนะคะจะได้ทำแบบฝึกหัดลงในเล่มททหาร 2 คือครูนิดจะให้เด็กๆนะคะได้ แต่งประโยค 6 คำค่ะ แต่งประโยคลงในเล่มทอทหาร 2 แล้วก็เลือกประโยคที่เราชอบมากที่สุด ลงมาเขียนด้านล่าง แล้วก็วาดภาพประกอบประโยคนั้น ตกแต่งระบายสีให้สวยงามนะคะ เอาละค่ะ หวังว่าเด็กๆจะ สนุกกับการเรียนในชั่วโมงนี้ และสำหรับคลิปนี้ครูนิดลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมอ่านหนังสือทบทวนและทำการบ้านให้เสร็จนะคะ สวัสดีค่ะ